กระสุนสั่งตายปลิดชีพเสแดงใครคือผู้บงการผ่านมาแล้วหลายปีที่พลตรีขัตติยะสวัสดิผลถูกมือปืนลอบสังหารขณะอยู่ใจกลางฐานที่มั่นของกลุ่มคนเสื้อแดงภายหลังศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.ประกาศใช้มาตรการปิดล้อมพื้นที่การชุมนุมแต่จนบัดนี้เจ้าหน้าที่ยังจับมือใครดมไม่ได้ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนากับข้อสงสัยที่ว่ามือปืนเป็นใครวางแผนมานานแค่ไหนและคำถามสำคัญที่สุดใครคือคนสั่งฆ่าเสแดงเป็นที่รู้กันว่าพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกจัดเป็นแกนนำฝั่งฮาร์ดคอร์ของกลุ่มคนเสื้อแดงผู้ซึ่งสร้างศัตรูไว้ทุกหนแห่งไม่ยกเว้นกระทั่งกับกองทัพและกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยกันเองและด้วยความที่เสแดงไม่เคยกลัวใครอย่างนี้เหตุจูงใจในการสังหารหรือผู้ที่อาจเกี่ยวข้องกับแผนการจึงเป็นไปได้หลายแนวทางหากย้อนกลับไปดูรายละเอียดของนาทีสังหารเริ่มต้นจากศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.ประกาศใช้มาตรการปิดล้อมพื้นที่ชุมนุมของกลุ่มนปช.ที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2553 โดยการตัดน้ำตัดไฟงดบริการขนส่งสาธารณะและห้ามผู้ชุมนุมเข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาดแน่นอนว่าเสแดงซึ่งเป็นแกนนำที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยก็ต้องวางแผนแนวตั้งรับให้รัดกุมและออกเดินตรวจความเรียบร้อยของแนวบังเกอร์ร่วมกับการ์ดเพื่อป้องกันการบุกยึดพื้นที่ชุมนุมจากรัฐบาลโดยไม่ล่วงรู้ว่ากำลังเดินหน้าเข้าหามัจจุราชที่จะปลิดชีวิตตนในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าวินาทีระทึกกระสุนปลิดชีพเสแดงหลังจากเดินตรวจพื้นที่ได้ไม่นานเสคนดังก็ถูกห้อมล้อมด้วยกลุ่มสื่อมวลชนที่ฮือเข้าสัมภาษณ์และแสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปก็เปรียบเสมือนเป้าชั้นดีให้มือปืนที่ซุ่มรอคอยโอกาสอยู่ก่อนแล้วเมื่อพลตรีขัตติยะเดินมาถึงสถานีรถไฟใต้ดินสีลมบริเวณแยกศาลาแดงและเดินข้ามรั้วเหล็กซึ่งเป็นจุดสูงเด่นที่สุดนั่นคือวินาทีที่มือปืนตัดสินใจลั่นไกกระสุนมัจจุราชที่หมายมาดปลิดชีพในนัดเดียวพุ่งตรงราวกับจับวางไปที่นายทหารนักรบเจาะเข้าหน้าผากขวาทะลุออกท้ายทอยด้านซ้ายทันทีร่างของแกนนำฮาร์ดคอร์ผู้นี้ก็ทรุดฮวบลงกับพื้นพร้อมกับเลือดสีแดงสดไหลทะลักออกจากบาดแผลทิ้งคำพูดประโยคสุดท้ายขณะตอบคำถามนักข่าวว่า กองกำลังทหารไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้ และจากนั้นก็เป็นเหมือนฝันร้ายของผู้คนในเหตุการณ์ทุกคนเสียงปืนและระเบิดดังระงมทั่วทุกสารทิศผู้คนต่างสับสนวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นขณะที่ร่างของนายทหารถูกกาดหามขึ้นรถฉุกเฉินแต่กลับข้ามเลยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุไปยังโรงพยาบาลหัวเฉียวที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรแทนและย้ายไปโรงพยาบาลวชิระพยาบาลในที่สุดแต่อาการของพลตรีขัตติยะก็ทรุดลงเรื่อยๆกระทั่ง4วันหลังจากนั้นก็เสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลันปิดตำนานหัวหน้ากองกำลังกาเสื้อแดงเพียงเท่านี้ ศัตรูสำคัญหมายปิดบัญชีเสแดงการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของหัวหน้ากองกำลังกาเสื้อแดงเป็นหัวข้อถกเถียงว่าใครเป็นผู้ลงมือและใครที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการลงมือครั้งนี้แม้จะยังไม่สามารถหาตัวการได้แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมั่นใจคือการลอบยิงครั้งนี้ถูกวางแผนมาอย่างดีและมือปืนเป็นทีมสังหารอาชีพที่ฝึกการใช้อาวุธสงครามมาอย่างช่ำชองดังนั้นผู้อยู่เบื้องหลังต้องเป็นผู้มีอิทธิพลมากบารมีในบ้านเมืองประการแรกอาจเป็นฝีมือของรัฐบาลในสมัยนั้นเพราะเป็นที่รู้กันดีว่าเสแดงคือหัวหน้ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่เคลื่อนไหวคู่ขนานกับการชุมนุมเพื่อโค่นล้มรัฐบาลโดยรับคำสั่งจากนายทักษิณชินวัตรจึงมีความเป็นไปได้ที่ทางการอาจหมายหัวไว้อย่างไรก็ตามรัฐบาลออกมายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการสังหารครั้งนี้ประการที่2ฝีมือของแกนนำกลุ่มเสื้อแดงด้วยกันเองเพราะเสแดงมีความเห็นไม่ตรงกับแกนนำหลายคนและเคยมีเรื่องกันบ่อยครั้งอีกทั้งการจบชีวิตเสแดงจะช่วยกระพือความเครียดแค้นของผู้ชุมนุมนำไปสู่สถานการณ์ความรุนแรงประการที่3ผู้มีอำนาจในกองทัพที่ไม่พอใจเสแดงในหลายเรื่องหลายปมไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่หยามศักดิ์ศรีความเป็นทหารประกาศความเป็นศัตรูกับผู้นำกองทัพอย่างเด่นชัดและทำให้กองทัพเสื่อมเสียอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนจนถูกสั่งพักราชการตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม 2553 ประการที่ 4 กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตกับกลุ่มเสื้อแดงมาโดยตลอดโดยแกนนำพันธมิตรเชื่อว่าเสแดงอยู่เบื้องหลังการยิง M79 เข้าใส่คนเสื้อเหลืองหลายครั้งจนนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตาย ทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมานี้อาจมีตัวการที่ออกคำสั่งปิดบัญชีเสแดงแฝงอยู่หรืออาจไม่ใช่ทุกข้อที่กล่าวมาเลยก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นฝีมือของฝ่ายไหนก็ตามสิ่งที่คนผู้นั้นได้ก่อเอาไว้ก็คือความแตกแยกที่ยากจะสมานให้เหมือนเดิมในสังคมไทย สุดท้ายแล้วนายทหารประจำการที่เลือกจะแสดงออกทางการเมืองอย่างชัดเจนก็เป็นเพียงหมากหนึ่งตัวในเกมการเมืองที่เดิมพันด้วยอำนาจแลกกับความพินาศของบ้านเมืองและคมกระสุนที่จบชีวิตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกช่วยหวมกระพือไฟสงครามกลางเมืองให้ลุกโชนขึ้นระยะหนึ่งเท่านั้นก่อนจะหายไปตามกาลเวลาตราบใดที่การต่อสู้ของผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังการเมืองไทยยังหาผู้ชนะไม่ได้หรือยังไม่ยอมจับมือสมานฉันท์กันเกมที่ใช้ประชาชนเป็นหมากก็ยังดำเนินต่อไปแล้วหมากตัวต่อไปจะเป็นใคร